หมอชวนคุยวันนี้ค่ะ เราจะพูดกันถึงเรื่องราวของเจ้าฝุ่นจิ๋วที่มันนี่ต้องทำความรู้จักก่อนว่าไอ้เจ้าฝุ่นจิ๋วที่ว่าที่ตอนนี้นี่ดังเหลือเกินครอบครองทุกพื้นที่สื่อนะ
ทำร้ายผิว ค่ะ อืม
ต่อเนื่องเป็นเดือนๆแล้วนะคะคุณหมอขาฝุ่นที่ว่าเนี่ยมันคือฝุ่นอะไรมันเป็นยังไงแล้วมันทำร้ายเราได้ยังไงบ้างไปทำความรู้จักกับมันก่อนดีกว่านะคะ
คือไอ้ฝุ่นจิ๋วที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า
ค่ะ
2.5 ไมครอน เมื่อเทียบกับเส้นผมเนี่ยมันเล็กกว่า
ค่ะ
1 ใน 25 ส่วนของเส้นผมของเราคือเล็กมาก
อ๋อ
คำว่า PM เนี่ยมาจากคำว่า particulate matter ก็คือสารที่มีขนาดที่เล็กตามไซส์ของเขา
ค่ะ
ถ้ามันไม่เยอะเนี่ยมันมองไม่เห็นแต่พอ
ค่ะ ซึ่งมันก็มีอยู่ทั่วๆไป
ใช่ มันล่องลอยไปได้ด้วย มันก็ปลิวข้ามประเทศก็ได้คุณแนนประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ได้อภิสิทธิ์
ค่ะ อย่าบอกว่ารับทรัพย์มาจากประเทศอื่นนะคะ
ป่าเป็นประเทศที่มีอภิสิทธิ์ในการที่อนุญาตที่จะทำให้มีไอ้ฝุ่นเนี่ย
คือ ได้
PM 2.5 มากกว่าประเทศอื่น
อ๋อ
เพราะว่าประเทศฉันคือประเทศกำลังพัฒนา ก็เวลาที่เราพัฒนาประเทศคุณแนนเราก็ต้องมีการเผา
ค่ะ
นะ มีการเผาเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการเพาะปลูก
อ
คราวนี้การเผาส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราเผาในที่โล่งเนี่ย
ืม ค่ะ
เราก็จะมีการปล่อยอีสารพวกนี้ออกมาเยอะมากนะ สาร PM 2.5 เนี่ย
ค่ะ
ถูกสร้างหรือถูกกำเนิดมาจากการเผาในที่โล่งเนี่ยเยอะที่สุดนะ อย่างเช่นในภาคเหนือของเรา
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งจังหวัดสระบุรีที่ทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของปูนซีเมนต์
อืม ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยภาวะที่เราได้รับไอเสียจากยานพาหนะที่เราทุกวันใช้น้ำมันต่างๆ น้ำมันดีเซล น้ำมันแก๊สโซฮอล์ทั้งหลายแหล่หรือน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้ก็เป็นตัวสร้างสาร
ค่ะ
PM 2.5 เหมือนกัน ปัจจัยอื่นที่มาอีกก็คือเป็นกลุ่มของปัจจัยของการผลิตไฟฟ้า
อื
เพราะว่าไอ้ฝุ่น
ม
PM 2.5 ไอ้ฝุ่นจิ๋วเนี่ย
ค่ะ
นอกจากที่มันจะเกิดขึ้นเองโดยตรงจากการเผาไหม้แล้วเนี่ยมันยังสามารถที่จะเกิดจากปฏิกิริยาเคมีได้ การผลิตไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีการปล่อยพวกสารเคมีออกมา เป็นกลุ่มพวกสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ สารของกลุ่มของไนโตรเจน
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้มันรวมตัวกันกลายเป็นสารฝุ่น PM 2.5 ได้อีก
ค่ะ
ซึ่งมันเลยกลายเป็นว่าทั้งที่เกิดโดยตรงและที่เกิดจากการปฏิกิริยาของสารเคมีต่างๆ ไม่ว่าจะจับกับโลหะทางต่างๆ มันก็กลายเป็นเพิ่มปริมาณของสารฝุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็เลยทำให้องค์การอนามัยโลกเนี่ยกำหนดสาร PM 2.5 จัดว่าเป็นสารก่อมะเร็ง
ค่ะ โหไอ้ฝุ่น
ในปี 2556 เนี่ยเขาบ้อกเลยว่าไอ้ฝุ่น
โอ
PM 2.5 เนี่ยมันคือ
เป็นสารก่อมะเร็ง
มลพิษ มันคือสารก่อมะเร็ง
สรุปก็คือ <laughs> เนี่ยแหละทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นก็คือจากน้ำมือมนุษย์ที่ปล่อยทุกอ่ย่างให้มันกลายเป็นสาร PM 2.5 มากเกินค่ามาตรฐานกำหนด
ใช ใช่ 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 ถูก คุณแนนสามารถที่จะวัดคุณภาพของอากาศได้
อ่า เนี่ยอยากรู้ว่ามันจะมีดัชนีชี้วัด
วันนี้จะก้าวเท้าซ้ายหรือจะก้าวเท้าขวาออกจากบ้าน
<laughs> มันวัดได้ยังไงคะคุณหมอ
แอปในมือถือนี่แหละ แล้วเราก็ดูดัชนีคุณภาพอากาศ
ค่ะ อ่
เขาก็จะมีค่าออกมา0ถึง25 26ถึง50 51ถึง100
ค่ะ
หรือ100ถึง200 ซึ่งก็จะดูเป็นสี
ค่ะ
ถ้าเริ่มสีส้ม
เริ่มจะอันตรายแล้วนะ
อันตราย
ค่ะ
ในกลุ่มคนที่มีปัญหาสุขภาพต้องระวังเลย
ค่ะ
เพราะว่าถึงระยะนี้เนี่ย ต้องงด การออกไปวิ่งออกไปขี่จักรยานหรืออะไรที่เป็นกิจกรรมกลางแจ้งตีกอล์ฟเราเคยที่จะได้อากาศบริสุทธิ์อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม ค่ะ
อันนี้เราจะกลายเป็นว่าสูดฝุ่นเข้าไป
ค่ะ อา
งั้นเมื่อไหร่ถ้าแอบโชว์ขึ้นมาเป็นสีส้ม ต้องงดกิจกรรม
แค่ส้มก็ไม่ควรไปแล้ว
แค่ส้มไม่ไปแล้ว ต้องงดกิจกรรมกลางแจ้ง
อืม ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นสีแดง
Red Zone คุณไม่ต้องเข้าไปเลยค่ะคุณ
เลดโซนหยุดทันทีเลย
ค่ะซึ่งจริงๆคุณหมอบอกว่าฝุ่นเนี่ยมันมีอยู่ตลอดอยู่แล้วอยู่ในอากาศเพราะฉะนั้นนั้นว่าการที่เราจะเช็คทุกครั้งก่อนจะทำกิจกรรมอะไรมันก็ดีกับตัวเราเอง่ใช่ไหมคะเพราะถ้าเราสูดมันเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยมันคงส่งผลต่อสุขภาพมากมายเลย
ใช่ ใช ใช่ใช่ ก็มันเล็กมาก
ค่ะ
เราเคยคุยกันอยู่ตลอดในรายการว่าเอ้ยสารพิษเข้าสู่ร่างกายได้ ทางไหนบ้าง
ค่ะ
ที่เราคุยกันมากที่สุดคืออาหาร
ค่ะ
นะทางเดินอาหาร อากาศ
ค่ะ
มาจากทางเดินหายใจ นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณสูดดมพวกสารอนุภาคเล็กเหล่านี้คุณแนนเวลาสูดเข้าไปถามว่าอนุภาคเล็กๆเนี่ยมันไปไหนโอ้โหมันไปได้จนสุดของมันอ่ะ
ทุก ทุกที่
ใช่สุดได้ไปนั่งถึงส่วนที่เล็กที่สุดในปอดและสามารถจะเข้าไปได้ถึงในระบบการไหลเวียนหลอดเลือดด้วย
ค่ะ อื้อฮือนางร้ายจริงๆค่ะ
นางร้ายมาก
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วมันยังผ่านทางผิวหนังได้อีกนะคุณแนน
ค่ะ
สารพิษเนี่ยมาจากทางเดินอาหารมาจากทางเดินอากาศ
ค่ะ
และผิวหนัง
ผิวหนัง
ผิวหนังเนี่ยใหญ่ขนาดไหนเนี่ยอยู่ด้านนอกปกป้องร่างกายเราจากสารพิษจากภายนอกเข้าสู่ภายใน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผิวเราไม่แข็งแรง เข้าไปเลย
อา
เข้าไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันเกิดอันตรายอะไรได้บ้างโอ้เยอะแยะหมดถ้าไปที่ปอด
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้คุณมีปัญหาโรคของระบบทางเดินหายใจถ้าเป็นหอบหืดอยู่
กำเริบแน่
กำเริบแน่นอนหรือถ้าคุณยังไม่เป็นแต่ร่างกายคุณอ่อนแอ
ค่ะ อาจจะเป็น
อาจจะไปกระตุ้นก็ได้นะคะหรือ
ค่ะ
เป็นสารก่อมะเร็งใช่ไหมสะสมนานๆใช่ไหมมะเร็งปอด
อืม
หรือผ่านจากปอดไปเป็นโรคหัวใจก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้าผ่านไปนานๆอาจจะทำให้เกิดการตกตะกอนภายในหลอดเลือดได้หรือสมองได้ก็เลือดมันหนืดขึ้นมันเป็นไปได้หมดเลย มันในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงยกตัวอย่างเช่นมีโรคประจำตัวไม่แข็งแรงเด็กนี่ภูมิคุ้มกันน้อยนั้นโอกาสที่เขาจะรับเข้าไปแล้วมีปัญหาเนี่ยสูงมากรวมถึงผู้สูงอายุเหมือนกันหญิงตั้งครรภ์ก็เหมือนกันเราไม่อยากให้ลูกเรามีผลกระทบอะไรต่อสุขภาพของเขาก็ต้องพยายามดูแล ไม่ออกไปสัมผัสพวกนี้ อันนี้คือโรค
อืม
ที่
สุขภาพร่างกาย
สุขภาพร่างกายผิวหนังอีก
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้เนี่ยเหมือนสารมลพิษ เพราะฉะนั้นสารมลพิษเนี่ยเมื่อผ่านเข้าไปทางผิวหนังมันก็ส่งผลทำร้ายผิว
อื
ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดปัญหาได้ ถ้าเราพูดง่ายๆคือ อะไรที่เป็นมลพิษในร่างกายนะผ่านผิวหนังเข้าไปเกิดอะไรทำให้แก่เร็ว เพราะว่ามันเกิดการอักเสบของผิว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกิดอะไรบ้างคุณจะมีจุดด่างดำเพิ่มขึ้น คุณจะมีริ้วรอยมากขึ้น
อืม
หน้าคุณจะ เหี่ยวย่นย้อยมากขึ้น ก็คือคุณจะแก่เร็วขึ้น ถ้าคุณอยู่ในภาวะที่หรืออยู่ในสถานที่ที่มี
ฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะๆ ใช่ คุณจะแก่เร็วกว่าปกติ
ค่ะ
แล้วก็สามารถจะเกิดมะเร็งผิวหนังได้ด้วย
อา ว้าย
สารอนุมูลอิสระมันเป็นตัวนำการเกิดมะเร็งผิวหนังอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณรับไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม
ค่ะ อืม
มันก็สามารถไปเพิ่ม นะปัญหาการเกิดมะเร็งได้นะ
ค่ะ
รวมถึงการอักเสบของผิวหนัง อาจจะทำให้ภูมิแพ้ผิวหนังที่คุณมีอยู่เดิม กำเริบมากขึ้น คันมากขึ้น ระคายเคืองมากขึ้น หรือคุณไม่เป็นอะไร มันก็สามารถจะก่อให้เกิดการระคายเคืองได้
เป็นได้ โอ้โฮน่ากลัวจังเลย <laughs> คือฟังแล้วทุกคนอาจจะแบบตายแล้วเราหนีมันไม่ได้เราต้องเป็นแน่ๆเลยเราจะดูแลตัวเองได้ไหมป้องกันยังไง
ดูแลได
ดูแลได้อันนี้แหละสำคัญค่ะใจความสำคัญอยู่ที่ช่วงหน้าแล้วเราจะเอาตัวรอดจากเจ้าฝุ่นจิ๋วทำร้ายผิวเราได้ยังไงบ้าง <laughs> ตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
้ค่ะ ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่2สนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง ช่วงที่2ของหมอชวนคุยนะคะช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่างก็อย่าลืมเอาไปดูแลตัวเองสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าควบคุมน้ำหนักดูแลตัวเองเป็นพิเศษมีตัวช่วยให้คุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาคุยเรื่องของเจ้าฝุ่นจิ๋วที่มันทำร้ายผิวกันดีกว่านะคะคุณหมอคะแบบหลายคนฟังแบบตื่นเต้นตกใจโอ้โหเพราะว่ามันเลยเถิดไปไกลถึงขั้นมะเร็งผิวหนังได้เลยมันก็น่ากลัวอย่างนี้คุณหมอต้องแนะนำแฟนๆรายการแล้วล่ะค่ะว่าเราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ การป้องกันที่ง่ายที่สุด
อันดับแรก
อันดับแรกก็คือการใส่หน้ากาก
ค่ะ
แต่หน้ากากเนี่ย โฆษณานะว่านู่นนี่นี่นั่นต้องดูประเภทชนิด แล้วก็ยี่ห้อของหน้ากากอย่าง
อืม
N95 เนี่ยเขาก็มีการทดสอบว่ากรองได้อย่างน้อยใน 95% ได้อย่างมากถึง 99% แต่ว่าก็ต้องสวมให้มันถูกต้อง
อืม
ก่อนออกจากบ้านก็เช็คแอปดูนิดนึง
เช็คหน่อย
วันนี้คุณภาพอากาศเป็นยังไง
ค่ะ
ค่าฝุ่นละอองโอเคไหม ฉันควรจะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านไหมช่วงนี้ถ้าแบบฝุ่นเยอะมากก็พยายาม
ค่ะ
ไปอยู่ในบ้านหรือทำกิจกรรมในอาคารนะ
อืม
ปิดหน้าต่าง
ค่ะ
เปิดแอร์ใช้เครื่องฟอกอากาศ
ค่ะ
เพื่อจะช่วยในการกรองอนุภาคพวกนี้ออกไป งดบุหรี่ งดกิจกรรมที่จะเกิดควันนะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้ก็อาจจะแบบว่าใช้รถให้น้อยลงคือช่วยๆกัน
ช่วยกันอา
แล้วเราควรที่จะสังเกตตัวเองแนนเรามีโรคประจำตัวอะไรไหม
ค่ะ
ถ้าเราเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ย
อืม ยิ่ง sensitive กว่าคนอื่น
ก็อาจจะต้องใช่อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะบางทีอาจจะทำให้เกิดตาอักเสบอาจจะทำให้คัดจมูก
อา
บางคนก็ผื่นขึ้นเยอะแยะแบบผิวอักเสบอะไรเกิดขึ้นได้
ค่ะ
เราก็ต้องสังเกตว่าตัวเองว่าอาการตอนนี้เราเป็นยังไง ถ้าเรามีอาการเยอะก็จะต้องหาแพทย์หรือบางทีอาจจะต้องพกยาติดตัวประจำเอาไว้
อันนี้เป็นวิธีการดูแลเบื้องต้นทีนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของผิวที่คุณหมอบอกเพราะว่ามันแบบเป็นสิ่งที่เรา
ฝุ่นจิ๋วทำร้ายผิว
ถูกเรากังวลมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะพอคุณหมอพูดว่ามันฝุ่นเยอะๆสูดเข้าไปก็เหี่ยวก็แก่ก็กระฝ้าจุดด่างดำ
ใช่ใช่ใช่ เอ้าก็คุณแนนผิวหนังเนี่ยมันเป็นทางเข้าอันหนึ่งของมลพิษ
ค่ะ
ถ้าโมเลกุลยิ่งเล็กเท่าไหร่โอกาสที่มันจะเข้าง่ายก็เยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าผิวหนังเราไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดผลกระทบจากมลภาวะโดยเฉพาะไอ้เจ้า
ค่ะ
PM2.5 หรือไอ้ฝุ่นขนาดจิ๋วเนี่ย
อืม
งั้นเราจะต้องทำให้อันเนี้ยมันแข็งแรง
ค่ะ
คือถ้ามันเสียก็ต้องซ่อมมัน
ซ่อมยังไงคะ
ต้องรีแพร์ผิว
อยากจะ repair แล้วค่ะคุณหมอคะมันดูไม่แข็งแรงหย่อนยานมากเลยเนี่ย
ก็ต้องพยายามทำให้ความแข็งแรงของผิวเนี่ยกลับมานะทำให้ชั้นความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยมันแข็งแรงไม่ให้มีการระเหยของน้ำหรือความชุ่มชื้นออกไปจากผิวนะให้มันกักเก็บน้ำเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
วิธีก็คือคุณนายก็อาจจะใช้ครีมมอยเจอไรเซอร์เนี่ยที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหลังอาบน้ำนะพวกนี้ก็จะช่วยให้ครีมเนี่ยมันออกฤทธิ์ได้ดี
ค่ะ
รวมถึงมันก็ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำระเหยออกไปจากผิว
อ
งั้น
ืม
การใช้มอยเจอไรเซอร์หรือการใช้ครีมบำรุงมีความสำคัญมาก
ค่ะ
แล้วเราอาจจะไปเลือกใช้ครีมบำรุงที่มีสาร antioxidant
อา
คือสารต้านอนุมูลอิสระ
เดี๋ยวนี้ใส่ไปในครีมเหรอคะคุณหมอ่
ใช สารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านการอักเสบ
ค่ะ
มันก็ทำให้การอักเสบของเซลล์ลดลง ทำให้การสึกหรอของเซลล์ลดลง เพิ่มภูมิต้านทานของเซลล์ผิว เราจะต้องใช้เครื่องสำอาง หรืออาจจะต้องใช้ครีมที่มันมีการลดการเกาะติดของมลภาวะบนผิว
ค่ะ
บางทีเครื่องสำอางมันมีสารบางอย่างที่เวลาผิวมาปุ๊บผ่านไม่ลงไปในผิวก็มี
อื ก็สรุปแล้วจริงๆก็คือไม่ได้ยากเลยนะคะคุณหมอคะเราต้องเสริมความแข็งแรงไม่ว่าจะป้องกันจากภายนอกแล้วก็เสริมจากภายในด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ นอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณแนนสามารถที่จะเลือกวิธีการรับประทาน
ค่ะ
อาหารเสริมบางตัวที่ช่วยในการบำรุงผิว เช่นวิตามิน B3
อืม
อย่างเงี้ย B3 นี่เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการลดการอักเสบของผิว
อืม
และช่วยในการซ่อมแซมผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ครีมกันแดดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้องใช้กลุ่มพวกครีมกันแดดทุกวันในการที่ทำให้ลดการทำร้ายจากแสงแดด
ค่ะ
แล้วก็ลดการอักเสบของผิวนะคะ
อืม
อาหารเสริมอันตัวอื่นอีกที่เราควรจะรับประทานก็คือเป็นกลุ่มอาหารเสริมพวกสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะมีหลายตัวคือกลุ่มวิตามินโคเอนไซม์ Q10 SOD คือเยอะมากนะกลุ่มที่ช่วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D กลุ่มพวกนี้ก็จะไปช่วยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะหรืออย่างอื่นอีกถ้าเราอยากจะรับประทานก็จะเป็นกลุ่มพวกวิตามิน
ค่ะ
E นะหรือว่ากลุ่มพวกโสมก็ได้ขมิ้นชันก็ได้อย่างเงี้ยกลุ่มพวกลดการอักเสบทั้งหลายของร่างกาย
อืม ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือดูแลสุขภาพ
ค่ะ
การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หรืออาจจะต้องปรึกษาคุณหมอว่าเอ้ยตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะดูแลร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์เราอาจจะมีความไม่สมดุลของวิตามินอะไรบางอย่าง
ค่ะ
คุณหมอช่วยได้ไหมช่วยวิเคราะห์ดูหน่อยนะเพื่อจะทำให้ต้องการที่จะดูแลให้ร่างกายดีขึ้นอาจจะต้องส่งเสริมคือเสริมกลุ่มของวิตามินพวกนี้เข้าไปเพื่อทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นสุขภาพผิวแข็งแรงขึ้น
อืม ค่ะ อืม
การสังเกตเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราสังเกตว่าผิวเราเริ่มมีปัญหาเนี่ย มันมีตัวช่วยอีกเยอะแยะมากมายที่ช่วยยกตัวอย่างเช่นอาจจะใช้กลุ่มของแสงเลเซอร์พลังงานต่ำก็ได้
ค่ะ
แสงเลเซอร์พลังงานต่ำเนี่ยเขาพบว่ามันสามารถที่จะกระตุ้นการทำงานของตัวไมโตคอนเดรียเพราะไอ้ฝุ่นขนาดจิ๋วเนี่ยมันจะไปทำร้ายไมโตคอนเดรียหรือตัวจ่ายพลังงานของเซลล์นั่นคือสาเหตุทำให้เซลล์มันถูกทำลายแล้วเกิดเป็นภาวะที่เราเรียกว่า programmed cell death
อ
คือืตามชื่อมันเลยคือการตายของเซลล์ที่ถูกโปรแกรม
ม ค่ะ เซลล์ โอ้ มันดูลึกลับซับซ้อนมากนะคุณหมอคะ
ใช่ซึ่งมันมาจากมลพิษพวกนี้
โอ้
การรักษาอีกอันนึงที่เป็นศาสตร์การแพทย์ของยุโรปเขาเรียกว่า
ค่ะ
biopuncture คือการใช้สารจากธรรมชาติเนี่ยฉีดที่จุดฝังเข็มเพื่อจะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานผิวแล้วช่วยลดการอักเสบของผิว
ค่ะ อา
อันนี้ก็เป็นอีกงานช่วย repair ช่วยซ่อมเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปในผิว
ค่ะ นี่แหละค่ะสารพัดพิษสงของเจ้าฝุ่นจิ๋วๆที่มันลอยอยู่ในอากาศมันทำร้ายตั้งแต่ผิวตั้งแต่สุขภาพร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักดูแลตามวิธีที่คุณหมอแนะนำกันไป
ใช่ใช่ ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะใครอยากติดตามรายการย้อนหลังกับเรื่องราวดีๆในการดูแลสุขภาพก็สามารถ subscribe เป็นเพื่อนกับเราได้นะคะใน YouTube Channel นะคะก็ search ชื่อรายการตรงๆเลยคุยกับหมออัจจิมาสารพัดเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะและก็ที่สำคัญถ้าอยากปรึกษาคุณหมอ @dr.อัจจิมานะคะภาษาอังกฤษนะขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนใครอยากได้ดอกไม้สวยๆยิ่งช่วงนี้ก็มีงานแต่งนะคุณหมอคะ
อืม
จัดเป็นซุ้มถ่ายรูปสวยมากเลยสีสดๆหรือจะเป็นกระเช้าไปมอบให้เพื่อนในโอกาสต่างๆจัดช่อจัดแจกันได้หมดเลยนี่ค่ะติดต่อไป
ค่ะ
Capsule for List นะคะขอบคุณด้วยสำหรับการเอื้อเฟื้อดอกไม้สวยๆในรายการขึ้นคอนแทคให้เรียบร้อยแล้วนะคะหมดเวลาแล้วสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะคุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ